สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราก็อยู่กันที่พัทยานะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะมาถ่ายคลิป
ค่ะ
one day ที่ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ
ค่ะ
บอกเลยว่าคลิปนี้นะคะ มีกิจกรรมให้พวกเราเนี่ยได้ทำกันเยอะแยะมากเลยใช่ไหมน้องฟิว
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้พวกเราอยู่ที่ไหนคะ
The Sky Gallery ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ อยู่ที่พัทยานะคะงั้นเดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไรสนุกๆให้พวกเราได้ทำกันบ้าง
โอเคค่ะ ไปดูกันเลย
โอเคครับผม ที่แรกที่เราจะไปนะ เราจะไปเกาะกันใช่ไหมคะ
ใช
ใช่ค่ะเดี๋ยวรอเรือมานะคะ
่
เอ๊ะไปเกาะไผ่ก่อนนะ
เมื่อกี้ อาหงบอกมา เดี๋ยวเราจะขึ้นเรือหางยาวไป
ใช่เหรอ
มันจะถึงเกาะไหมเนี่ย
มันแบบโอ้โห ไปนู่นเลย
ไปเดี๋ยวเราไปดูเรือที่เราจะเดินทางไปยังเกาะของเราในวันนี้กันเลยดีกว่านะ ว่าเป็นลำไหนนะครับ
ใช่
อ่าไปกัน
พร้อมไหมจ๊ะ
พร้อม
พร้อมก็
โอ้ยแดดแบบแดดจ้ามากเลยทุกคน
พี่หงเดี๋ยวเราไปเกาะอะไรอะพี่ ไม่ห้ามบอกพี่เดี๋ยวไม่สนุก <laughs> พี่หงบอกอะไรแหวะ
ดีครับ ผมพีทนะครับ เดี๋ยวผมเป็นตัวแทนบลูแล้วกันครับ ก็เดี๋ยวลำเนี้ยครับเราจะวิ่งตรงเข้าไปที่เกาะไผ่หาดบลูก่อนเลยครับ ซึ่งหาดบลูเนี่ยเป็นพื้นที่เอ่อเฉพาะของทาง Blue Vacation ตรงนั้นก็จะเป็นมีแนวธงมีอาหารมีเครื่องดื่มฮะตรงจะมีจุดบริการน้ำอะครับจะมีพนักงานทุกคนก็จะใส่เสื้อบลูอะครับ ก็ขอน้ำเนื้อไปตรงนั้นได้เลยครับ ตรงนั้นก็จะมีเรือคายักใสนะครับ มีจุดแนวธง มีเอ่อ bean bag ที่ลอยน้ำได้ครับ แล้วเราก็จะดำน้ำบริเวณนั้น หลังจากเรากินข้าวเที่ยงเสร็จเนี่ยครับ เราถึงวนกลับมาที่หาดเทียน หาดเทียนก็เป็น Blue Space เหมือนกัน ตรงนั้นเราจะมาเล่นกับหมูกันที่หาดเทียน ถามว่าทำไมเราถึงแบ่งเอาหมูมาอยู่ที่หาดเทียนเนี่ย เพราะว่าโดยปกติถ้าเราจัดทริปลูกค้าเนี่ยครับวิ่งตรงเข้าเกาะไผ่เลยเนี่ย ลูกค้าหลายท่านน่าจะเมาเรือครับ ก็เลยแบ่ง section ให้เล่นสองที่มันจะได้ไม่ไม่เอ่อไม่เหนื่อยเกินไปครับ
มาค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ถึงเกาะไผ่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนเนี่ยเดินดูรอบๆกันก่อนนะคะ ว่าเป็นประมาณไหนแต่ว่าข้างหลังของเราอ่ะจะเป็นทะเล
คือน้ำใสแบบใสมากใสยิ่งกว่าน้ำเปล่า
ใช่ ขนาดนั้นเลยนะ
ใส่ยิ่งกว่าน้ำเปล่า
ฟิล์มว่าน้ำเปล่าใสแล้ว
น้ำเปล่ามันก็ใส
น้ำที่นี่ใสกว่ามันใสแบบไหนเนี่ย
ตอนนี้นะ one day trip ของเรานะครับ สถานที่แรกที่เรามาในวันนี้นะครับ ก็คือเกาะไผ่
เกาะไผ่
นะครับ การเดินทางของเราวันนี้ครับ มาด้วยเรือ
สปีดโบ๊ทนะคะของ Blue Vacation
ใช่แล้วนะครับผม
มาเดี๋ยวเรามาหามุมถ่ายรูปกันไหมเพราะว่าที่นี่เขาบอกว่าสามารถเล่นน้ำได้ แล้วก็มีของทานแล้วก็มุมถ่ายรูป
ใช่
อย่างแรกไปหามุมถ่ายรูปกันค่ะ
ไป
ไปค่ะ
มุมไหนดี
นี่ไงเขาบอกตรงที่เป็นแบบว่าธงใช่ไหมหน้าถ่ายรูป
ตรงเนี้ย ใช่ปักธง
ไปกัน
สวยมากเลยอ่ะ
มันเหมือนเหมือนแบบอยู่ในดงธงอะทุกคนแล้วเราก็ยืนตรงกลางคือแบบมันจะเด่นมาก
ใช่ มันก็ต้องไปดงธงดิธงเต็มไปหมดเลย
โอเคไปไปถ่ายรูปกันดีกว่าค่ะทุกคนไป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 
เออ พี่ฟิล์มครับที่นี่มุมถ่ายรูปมีเยอะนะ
ใช
ใช่ค่ะกับทะเลหรือว่าตรงธงตรงนี้ก็ได้นะคะ
่
แล้วก็หามุมให้มันเข้ากับเราเดี๋ยวมันก็สวยเอง
น้องฟิวกลืนไปเลยอะค่ะ
อ่ะของฟิล์มก็กลืนเพราะว่าโทนมันก็ขาวๆแต่ว่ามันก็ยังตัดกับธงสีน้ำเงินอยู่นะ
แต่ของหนูมันสีม่วงไงก็เด่นมานิดนึง
แบบไม่สวยอะค่ะฟิว
อืม
กี่ที่ฟิวอะไรนะ
<laughs> ใจร้าย
อ่ะเห็นค่ะ
ร้อนมากเลยทุกคน
แบบไม่สวยจริงๆเหรอพ่อ
ดู
<laughs> พี่ฟิล์มอ่ะแรงอ่ะ
แม่เขาลุมหนู
ไม่ได้ครับมาที่นี่รู้สึกไงบ้าง
อากาศดีมากเลยค่ะ น้ำใสด้วยนะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะโดนดู
ที่นี่นะคะเกาะไผ่บอกเลยว่าบรรยากาศดีมาก ชอบสุดตรงน้ำใสจริงใสเหมือนน้ำเปล่าที่ฟิวบอกนะคะใส
ค่ะ
ยังไม่จบ
สวยแล้วสามารถแบบดำน้ำอย่างนี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้สามารถดำน้ำได้
ค่ะ
แล้วก็เขามีเหมือนอุปกรณ์ห่วงยางอย่างนี้ให้ถ่ายรูปแล้วก็ให้เล่นน้ำด้วยนะคะ
ใช
ใช่ค่ะ
ดีมากแล้วก็มีเต็นท์ให้นะคะ
่
หรือว่าจะเป็นร่มกลางแล้วก็ที่นั่ง
ถูกต้อง
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันไหมทุกคนจะได้เห็นภาพนะคะว่าเป็นยังไง แล้วก็ที่นี่เนี่ยเราไม่ได้มาที่นี่ทั้งวันนะคะ
ค่ะว่า
ทุกคนเรามีเกาะต่อไปให้ไปอีกนะ
ใช
เรามีห่ลายเกาะแล้วก็หลายกิจกรรมให้พวกเราได้เล่นด้วยใช่ไหมน้องฟิว
ถูกต้อง
ไปลุย
ช่วงนี้เขาลึกมากเลยอะพี่ฟิล์ม
อะไร
ลึกดิไหนเราถอดบ้างมา
ไม่เห็น
ขออีกทีนะ
ไม่เห็น
สู้แดดไม่ไหว
ใช่เราต้องใส่แว่นตลอดเวลา
พี่ฟิล์มน้องฟิวเป็นไงบ้างเมื่อกี้สนุกไหมลูก
สนุกค่ะ
สนุกค่ะ
แล้วก็หน้าดำแล้วนะคะ
แล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะไปไหนต่อ
Before after
เราจะไปอีกเกาะหนึ่งเพื่อไปดำน้ำ
ดำน้ำแบบนี้เขาบอกว่าเดินในน้ำทุกคน
เกาะล้านเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าใส่อย่างเงี้ยพ่อ
ใช่เดี๋ยวค่อยถามอีกทีหนึง
โอเคได้ครับ เดี๋ยวต่อไปนะเรากำลังจะ move อีกที่หนึ่งเดี๋ยวมาตามดูแล้วกันนะว่าเราจะไปที่ไหนใช่ไหม
ใช่
พร้อมไหมจ๊ะ
พร้อม
Go
แบตหมด
พักก่อน
Blue Space ตรงเนี้ยไม่สามารถเข้าโดยรถยนต์ได้ มอไซค์ที่เข้าได้ใกล้สุดเนี่ยอยู่ห่างประมาณสักเกือบสองกิโลแล้วต้องเดินข้ามเขาเข้ามา พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่จัดทำใหม่ของทาง Blue Vacation เรามาจัดพื้นที่จัดเป็น day trip พร้อมกับ Sea Walker ครับผม พื้นที่ตรงนี้ก็ยังคงความใสสะอาดเหมือนกันนะครับ ตั้งแต่เดือนเมษาเป็นต้นไปเนี่ยชายหาดจะสูงกว่านี้ขึ้นมาอีกประมาณหนึ่งเมตรฮะที่เนี่ยเที่ยวได้ทั้งปีจนถึงเดือนหนึ่งครับแล้วหนึ่ง สอง สามเนี่ยจะเป็นช่วง low season เพราะว่า พายุมันจะพัดทรายออกไปอยู่อีกหาดหนึ่งเป็นธรรมชาติอย่างเงี้ยครับฮะแล้วตอนนี้ธรรมชาติเริ่มกลับมาแล้วครับผมตอนถึงสิ้นปีเลยครับ ก็เดี๋ยวลองดูครับ Blue Space ก็มีเอ่อซีฟู้ดมีบาร์บีคิวแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีจุดถ่ายรูปหลายจุดเหมือนกันครับผม
ตอนนี้นะคะพวกเราก็อยู่ที่เกาะล้านนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นหาดเทียนค่ะทุกคน
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าวันนี้ที่หาดเทียนของเราเนี่ยจะได้ทำอะไรกันบ้าง
ใช่ครับผมพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วไป น้องฟิวครับตอนนี้มาถึงเกาะล้านแล้วเจอน้องหมูยังฮะ
เจอแล้วสี่ตัว ตอนแรกน้องฟิวนึกว่ามีสองตัว แต่ที่จริงมันมีสี่ตัวนะคะสองตัวมีชื่อแล้วอีกสองตัวไม่มีชื่อ
ชื่อว่าอะไรบ้าง
ชื่อหมูแฮมกับเบคอน
แล้วก็มีฟิล
กับฟิล์ม
เออ
เออ
ไหนไปดูหน่อยแล้ว
หมูปลอมตัว
ยังไงอะลูก
มันปลอมตัวอยู่ในฟาร์ม
ไหน
นี่
นี่
ปลอมตัว
เฮ้ย
ไปสมัครน่าจะมีสาขาใหม่ของนินจา นินจาหมู
พวกเจ้าไม่เห็นข้าหรอกเจ้ามนุษย์
เขามีน้ำมะพร้าวไว้บริการด้วยใช่ไหมคะ
ใช
เย็นมาก อร่อยมาก
่
หวานเจี๊ยบโอ้โห
โอ้เป็นไงบ้างน้องฟิวชื่นใจ
หวานเย็นอร่อยเหมือนแบบเจอแดดมาเยอะ
ลูกใหญ่ด้วยน้ำเยอะด้วย
ใช่ เหมือนแบบเจอแดดมาเยอะๆ
อ่ะแม่
แล้วคือแบบกินแล้วมันสดชื่น
ให้แม่ชิมหน่อยแล้ว
ลูกใหญ่มาก
ชื่นใจไหมแม่
อืม ชื่นใจ
ใช่ คือแบบมันสดมาก มันหวานมากค่ะทุกคน คือมันดี
ขนาดนั้นเลยนะ
ใช่
น้องฟิวว่าไงเราก็ว่างั้นแหละค่ะ
ตอนนี้นะพวกเราก็อยู่ที่หาดเทียนแล้วนะครับเมื่อกี้เราไปดูน้องหมูด้วยเมียงหมดสี่ตัวนะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่
น้องน่ารักมากเลยนะครับเสียดายจังเลยวันนี้เอาออกมาเล่นไม่ได้นะ
ค่ะ
มันน่าจะเอาออกมาได้แหละแต่พี่เขายังไม่เอาออกมา
ใช่
ใช่
ไงต้อง
รอเขาปล่อย
เหรอ
รอ
ต้องรอก่อน
ใช่ต้องรอพี่เขาเอามันออกมา
ใช่ค่ะ
เอาน้อง
บรรยากาศดีมากเลยนะที่เนี่ย
ใช่ดูดิเห็นเรือเห็นแสงแดดโอ้โห
พี่ก็ตกใจว่านั่นอะไร อ๋อ คนเล่นน้ำ
โอ้เล่นน้ำดิโอ
นี่นะคะทุกคนเราก็จะมาเดินเล่นริมชายหาดก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมอย่างอื่น
แกดูแบบน้ำก็ใสแต่ที่เมื่อกี้ใสกว่า แต่ก็อันนี้มันก็ใสเหมือนกัน
ก็ใส่พอๆกันนะพี่ว่าน้ำแบบ โอเคแหละ มาเดี๋ยวเรามาเดินเล่นริมหาดกันก่อน จะเล่นน้ำกันตรงนี้เลยเหรอ
เฮ้ยมันเล่นได้เราแค่มาจับจับเฉยๆใช่ไหมของขวัญ เรามาจับจับน้ำเฉยๆใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ก็คือพอเราแบบอยู่ที่นี่เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะไปที่ต่อไปคือเดี๋ยวเราอ่ะจะไปดำน้ำดูปะการัง
นั่นก็คือ Sea Walk นะคะ รอดูกันด้วยทุกคน
ใช่งั้นเราขอตัวเล่นน้ำกันนะบ๊ายบาย
เดี๋ยวต่อไปนะฮะเราจะไปไหนต่อครับพี่ฟิล์ม
ไป Sea Walk
Sea Walk คือ
Sea Walk ก็คือเหมือนดำน้ำใต้น้ำอีกทีหนึ่งงงไหม
เหรอดำน้ำใต้น้ำอีกทีนึง
มันใส่หัว
ก็ดำน้ำนั่นแหละ
อวกาศหรือคนเคยเห็นไหมหัวอวกาศแล้วก็ดำ
แต่ว่า
ลงไป
Sea Walk คือเหมือนเขาบอกว่าเดินในน้ำได้
เดินเนี่ย
แม่ไม่ได้ไปนะแม่บอกขี้เกียจไปเดี๋ยวแม่นั่งเล่นอยู่ที่นี่นะ
ใช่ แม่จะเป็นเพื่อนกับหมู
อ่ะไปขึ้นเรือเลยครับ
ไป
ไป
ของว้าว
Sea Walk เนี่ยจะเป็น route ที่มาที่ Blue Space อย่างเดียวในราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็จะมีอาหารกลางวันให้ มีจุดเล่นจุดถ่ายรูป มีนวด มีสปาอยู่ที่นี่นะครับ ซึ่งวันนี้ route ที่เราอยากให้ให้ทุกท่านเห็นเนี่ยก็คือเป็นทั้ง route เกาะไผ่หาดบลูแล้วก็ Blue Space ว่า Blue Vacation น่ะมีมี route ทั้งหมดอยู่สอง route โดย route ของทาง Blue Space เกาะล้านเนี่ยจะได้เล่นที่เอ่อไปเล่นที่ตรง Sea Walk ด้วย ซึ่ง Sea Walk เนี่ยจะลูกค้าเนี่ยจะจ่ายเพิ่มคนละห้าร้อยบาท เพื่อลงไปดำถ่ายรูปใต้น้ำนะฮะจากเนี้ยออกไปเนี่ยประมาณสักไม่เกินห้านาทีเนาะคุณศักดิ์ครับนะฮะจากเนี้ยไปไม่เกินห้านาทีก็จะเป็นจุดที่มีปลา มีปะการังอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งโดยปกติเนี่ยก็จะดำอยู่ประมาณบ่ายโมงอ่าหรือดูถ้าเวลาน้ำเช้าน้ำสวยก็จะดำประมาณสิบเอ็ดโมงเช้านะฮะ route นี้ก็จะจบ route ของที่เนี่ยออกจากนี่ประมาณห้าโมงถึงฝั่งประมาณห้าโมงไม่เกินครึ่งเหมือนกันครับ
ครับผมตอนนี้นะถึงแล้วน้องฟิว
ใช่
ทำไมน้องฟิวหน้าดำจังเลย
โดนแดดซะขนาดนี้ไม่ดำก็ อืม ก็
ครีมกันแดดต้องเข้าแล้วป่ะ
เออ สปอนเซอร์ข่าวแล้วแปะ ปิ้ง
โอเคครับผมช่วงนี้นะหน้าร้อนแล้วนะครับครีมนะยี่ห้อไหนนะอยากพวกเรารีวิวจัดมาได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ เราผู้สนับสนุนอยู่นะคะ พร้อมทำให้อย่างดีเลยค่ะ
จัดไปครับผม
ที่ดำน้ำไหนอ่ะ
โอเคพร้อมนะคะ เราคุยกันก่อนนะคะ ของเราเรียกว่า Sea Walker ค่ะ Sea Walker คือการเดินใต้น้ำนะคะ ข้อห้ามสำหรับ Sea Walker คือห้ามว่ายน้ำค่ะ เราจะใช้วิธีการเดินนะคะ ด้านในหมวกเป็นออกซิเจน สามารถหายใจได้ปกติไม่ต้องการหายใจ หน้าไม่เปียกผมไม่เปียกนะคะ เดี๋ยวด้านล่างนะคะ เรามีบริการคอยดูแล เราจะสื่อสารกับบริการเป็นภาษามือนะคะที่รักขาด้านล่างเราจะสื่อสารกันเป็นภาษามือ ถ้าลงไปแล้วลูกค้ารู้สึกไม่สนุกไม่ปลอดภัยไม่ happy นะคะทำสัญลักษณ์มือแบบนี้ แบบนี้แปลว่าขอขึ้นด้านบนนะคะ บริการจะพาเราขึ้นด้านบนโอเคไหมคะ ถ้าลงไปแล้วนะคะ รู้สึกไม่ปลอดภัยทำสัญลักษณ์มือแบบนี้นะ
ผมเป็นโซ่
ซื้อ
พี่เป็นโซ่
ปลอบใจตัวเอง
เหมือนตื่นเต้นนะเราอ่ะ
บ้าใครตื่นเต้น
ถ้าน้องทำได้เราก็ต้องทำได้
ใช่ พี่ว่าพี่อาจจะปล่อยให้น้องๆได้เล่น
กลืนน้ำลายบ่อยๆนะคะ ถ้าไม่หายเอามือสอดเข้าไปใต้หมวกบีบจมูกแล้วสั่งแรงๆนะคะ โอเคไหมสักครู่นะคะ เดี๋ยวพอหมวกครอบไหล่ปล่อยมือนะ ปล่อยมือค่ะ
เมื่อกี้นะคะ ทุกคนก็น่าจะเห็นบรรยากาศใต้น้ำแล้วใช่ไหม
ใช่
บอกเลยว่าสุดยอดมาก
คือต้องคือแบบ
คือเราสามารถพูดกับตัวเองได้แต่คนรอบข้างไม่ได้ยิน
ใช่คือแบบเราพูดได้โอ้เสียงมันก้องอยู่ในหู
ใช่คือแบบพูดได้หายใจได้กระพริบตาได้ทำได้ทุกอย่างในน้ำนะคะ แล้วก็เดินดักเด็กๆแล้วก็ให้อาหารปลา
ข้างล่างเปียกข้างบนแห้งนะคะ
ใช่คือแบบดีมากใช่ไหม
Very good
แล้วพี่เขาก็จะแบบคอยถ่ายรูปให้แล้วก็บอกว่าต้องเดินไปไหนทำสัญลักษณ์ให้ดูเหมือนที่ซ้อมไว้นะคะ
ใช่ ถ้าสมมติแบบเราเดินผิดทางพี่เขาก็กวักมือแล้วก็
หรือไม่เขาก็ทำท่าว่าไปอย่างนี้นะ แล้วตอนฟิวลงอ่ะฟิวไม่ได้ยืนสุดใช่ไหมเขาก็จะให้ทำอย่างนี้ก็คือให้ยืนสองขาให้มันแบบมั่นคงเพราะฟิวอยู่เงี้ย
ใช่ทำ
<laughs> ไม่รู้ว่าหนักหรืออะไร แต่แบบข้างล่างสวยมากทุกคนต้องลองนะคะ แล้วฟิวกับบิวก็คือเก็บบรรยากาศไว้ให้แล้วว่าเอ้ยข้างล่างเนี่ยบรรยากาศยังไงแล้วก็ปลาเยอะขนาดไหนใช่ปะ
คือแบบดีมากคือชอบมากพ่อไม่ไปคือพลาดแม่
ฟิวบอกว่าปลาตอด
นี่มันตอดข้างใน
สนุกไหมครับทริปนี้
สนุก
นี่เลยนะ one day trip ของเราสนุกสนานมากเลยนะครับสำหรับวันนี้นะพวกเราก็ได้มาทำคลิป one day trip นะครับเป็นอะไรที่แบบประทับใจมากเลยนะครับผม
ใช่ค่ะ ใช
ใช่ค่ะ
่
แล้ววันนี้เราได้ไปเที่ยวกับ
Blue Vacation ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ครับผมน้องๆนะที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับอยากให้พวกเราไปเที่ยวที่ไหนทำคลิปแบบไหนก็เม้นต์กันไว้เยอะๆนะครับ
เมนไปเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วใครอยากเที่ยว one day trip ที่แบบประหยัดเวลานะครับแล้วก็ไม่ต้องวุ่นวายกับชีวิตมากมายนะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ
ใช่ค่ะเพราะเขามีโปรแกรมให้เราได้เที่ยวตามนั้นเลยนะคะเวลาก็คือเป๊ะมากถือว่าดีมากๆนะคะตรงต่อเวลา
ค่ะ ค่ะ ใช
ครับผมสำหรับคลิปนี้พวกเราไปแล้วบาย
กิจกรรมเยอะด้วย บ๊ายบาย